ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 5 ธันวาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด 3 กับ 9 เจาะ 39 94 43 92 31 และ 32 ชุด 3 ตัว 394 392 และ 931 แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 3 กับ 0 เจาะ 30 36 35 05 06 และ 07 ชุด 3 ตัว 305 056 และ 357 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 8 กับ 5 เจาะ 85 82 80 53 50 51 ชุด 3 ตัว 852 823 และ 520 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูด 4 กับ 8 เจาะ 48 42 40 83 80 และ 82 ชุด 3 ตัว 842 823 และ 820 แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด 7 กับ 1 เจาะ 71 75 72 51 53 52 ชุด 3 ตัว 175 153 และ 752 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ